มีคนไข้ถามหมอว่าหลังจากการทำตาสองชั้นที่ตาบนแล้วเนี่ยคุณจะต้องทายากันแผลเป็นไหม แผลที่ตาสองชั้นเนี่ยเป็นแผลที่มีแรงตึงผิวค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเปลือกตาบนของเราอ่ะเป็นตำแหน่งที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เวลาการทำตาสองชั้นโอกาสที่จะกลายเป็นคีลอยด์หรือแผลเป็นนูนเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับถึงแม้ว่ากรรมพันธุ์ของเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีแผลเป็นคีลอยด์ก็ตามแต่โอกาสการเกิดเป็นแผลเป็นนูนเนี่ยก็มักจะน้อยอยู่ดีเพราะว่าพื้นที่ไหนก็ตามในร่างกายที่เป็นพื้นที่ที่มีแรงตึงผิวอะน้อยโอกาสการเกิดเป็นแผลเป็นนูนเป็นคีลอยด์ก็จะน้อยนะครับตาบนของเราเนี่ยเป็นตำแหน่งที่แรงตึงผิวน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นโอกาสการเป็นแผลเป็นน้อย ถ้าเกิดว่าเรากังวลหลังผ่าตัดตาสองชั้นไปประมาณสิบวันเราสามารถเริ่มทายาแผลเป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กังวลมากหมอก็คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทายาแผลเป็นนะครับโอกาสที่ตาบนของเราเนี่ยจะเกิดเป็นแผลเป็นนูนเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สองแบบแค่นั้นเองแบบแรกก็คือเกิดจากการที่ แผลผ่าตัดของเราเนี่ยมีการอักเสบติดเชื้อถ้าแผลมีการอักเสบติดเชื้อโอกาสที่มันจะเกิดเป็นแผลเป็นนูนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลแผลดีๆทำความสะอาดทายาแล้วถึงเวลาก็ไปตัดไหมตามนัดโดยที่แผลไม่ได้อักเสบติดเชื้อโอกาสการเป็นแผลเป็นก็จะน้อย กับข้อที่สองคือถ้ากรรมพันธุ์ของเราไม่ได้เป็นแผลเป็นนูนหรือเป็นคีลอยด์เยอะๆจริงๆโอกาสเป็นแผลเป็นนูนก็จะยิ่งน้อยไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับการทำตาสองชั้นหมอคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องทายาแผลเป็นเพื่อกันการรอยรอยแผลเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าใครกังวลก็สามารถทาได้ตัวยาแผลเป็นที่หมอแนะนำตัวที่มีงานวิจัยรองรับเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Dermatix Ultra นะครับแต่ถ้าจะใช้การจะให้เห็นผลก็ต้องใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับคือทายาเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเป็นเวลาสามเดือนถึงจะเห็นผลอย่างชัดเจนว่าแผลเป็นของเราหายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ